สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอนก็จะอยากเฮ็ดขึ้นแบบว่าให้สำหรับผู้ที่เพิ่นเฮ็ดกำลังคิดและกำลังที่เฮ็ด YouTube ให้ผ่านเกณฑ์ของ YouTube เนาะจ้ะเนาะก็คือมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วก็ชั่วโมงการรับชมนี่ สี่พัน ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ ประเด็นก็คือแอนจะมาเว้าตอนนี้ก็คือแชร์แบบว่าบางบางคนแอนเห็นจังซี่เนาะแบบหมู่เพิ่นมากดติดตามจังซี่เนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็ลงแค่ หนึ่งนาทีสองนาที การลงคลิปนี่แอนอยาก แอนอยากแนะนำให้ ห้านาทีขึ้นเนาะจ้ะเนาะเหตุผลห้านาทีขึ้นนี่ก็คือว่า ถ้าเฮาผ่านเกณฑ์มีผู้ติดตามครบแล้วชั่วโมงครบแล้วที่นี่การลงโฆษณาของ YouTube ก็คือแบบว่าเขาสิง่ายขึ้นถ้าหนึ่งนาทีสองนาทีจังซี่สามนาทีมันก็ยังโอเคอยู่จ้ะแต่ว่าอยากให้เฮ็ดห้านาทีห้านาทีขึ้นนะจ้ะ แล้วก็เพิ่นเขาสิได้ลงโฆษณา ให้เฮาได้เห็นบ่จ้ะเวลาเฮาเบิ่งอัน เบิ่งอัน ช่องใดก็สร้างจะมีโฆษณาเริ่มต้นขั้นกลางแล้วก็ท้ายคลิป ห้านาทีห้านาทีนี่แอนว่าพอดีเลยสำหรับคนที่แบบว่าคอนเทนต์บ่ได้อันยาวบ่ได้อีหยังจังซี่แหมจ้ะ ที่นี่ หลักเกณฑ์ในการทำคอนเทนต์พี่น้อง เว้ากันภาษาบ้านๆเนาะอย่าพากันอย่าพึ่งด่ามาเนาะจ้ะเนาะ อัน อันเรื่องของภาพจ้ะภาพนี่ก็ แนะนำให้ชัดจักหน่อยแล้วพี่น้องแอนเข้าใจจ้าว่าบางคนน่ะต้นทุนบ่ จักสิเว้าคำไหนที่จะแบบว่าบ่ได้บ่บ่ บ่ <laughs> บ่แบบว่าบ่ฟังแล้วบ่นบ่อันนั้นแหมพี่น้องภาพเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่แบบว่าอันคนเบิ่งแล้วเขาเบิ่งแล้วมันต้องมันต้องงามแหมจ้ะแล้วมันก็ต้องชัดจักหน่อยจังซี่แหมจ้ะแอนก็อยากแนะนำไปแอนก็เข้าใจว่า สิว่าจังไดล่ะ สิใช้คำนี้ดีบ่คือแบบว่าต้นทุนชีวิตอัน มันบ่มีกล้องดีๆจังซี่แหมจ้ะแต่ว่าเพิ่นมีใจอ่ะเพิ่นมีใจที่จะอยากทำ YouTube จังซี่แหมจ้ะก็ก็เข้าใจจ้ะตรงนี้แต่ว่าอย่างน้อยๆเออเฮาภาพมันบ่ชัดภาพมันบ่งามจังซี่เฮาหาไฟส่องจักหน่อยบ่จังใดจังซี่นะใกล้ๆไฟบ่ที่จะให้แบบว่าภาพชัดขึ้นจังซี่แหมจ้ะอันนึงอันนี้ก็แอนก็อยากแนะนำนะจ้ะเด้อเพราะว่าผู้แบบคนติดตามเฮาคนอยากเบิ่งคือเขาอยากให้ เขาอยากเห็นภาพงามๆนะจ๊ะเนาะภาพชัดๆจังซี่แหมจ้ะแล้วก็แอนก็ จดมาไว้แล้วก็เสียงจ้ะเสียงในการเว้าจังซี่นะ บางเทื่อ อย่างแอนนี่ก็ยังแรกๆนี่ก็ยังบ่กล้าเว้าก็เข้าใจคนที่เริ่มเฮ็ดได้จ้ะนั่นคืออย่างแอนนี่ล่ะแอนจะส่วนมากแอนจะเขียนเอายังบ่กล้าเว้าบ่กล้าหยังแต่ว่าอันเรื่องจังซี่เฮาสามารถพัฒนาขึ้นได้พี่น้องเฮาสามารถฝึกแล้วก็พัฒนาขึ้นได้จ้ะเรื่องตัวนี้เรื่องเสียงเรื่องเว้าอีหยังจังซี่เนาะแต่ว่าบางเทื่อจังซี่คำเว้าคำจาของเฮานี่อาจจะบ่ มันเป็นสิ่งที่แบบว่า อาจจะทำให้คนสะเทือนใจได้ง่ายสำหรับคำเว้าเลยจ้ะ ถ้าเลือกได้แอนก็จะส่วนมากก็สิพิมพ์เอาแม่จ้ะจังซี่นะเพราะว่าบางคนน่ะ บางเทื่อเฮาก็เว้าสำเนียงจังซี่ของเฮาอยู่แล้วโดยตัวตนของเฮาจังซี่อาจจะเป็นเสียงห้วนๆห้าวๆจังซี่เฮาก็ บ่ฮู้เนาะผู้บางคนเพิ่นก็อาจสิฟังบ่ได้คือเว้าอีกความนั้นสำเนียงจังซั่นจังซี่พี่น้องแต่ว่าเฮาก็เอาเป็นตัวตนของเจ้าของอ่ะจ้ะดีที่สุดแล้วเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ เรื่องที่สาม ก็คือคอนเทนต์จ้ะคอนเทนต์ของเฮานี่เฮ็ดอีหยังเฮาอยากเฮ็ดอีหยัง เรื่องกิน เรื่องกินก็ สัก เจ็ดแปดนาทีขึ้นก็ดีเด้อจ้าเด้อถ้าผู้ใดกินจังซี่แม่จ้ะจักเจ็ดแปดนาทีขึ้นหรือสิบนาทีขึ้นนี่ก็ก็ดีจ้าเฮาก็ต้องหาคอนเทนต์มาใส่ภาพนั่นภาพนี้เฮาก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ มือแรกๆน่ะแอนเข้าใจแน่นอนจ้าเพราะว่าแอนเฮ็ดบ่เป็นเลยกลับไปเบิ่งคลิปแอนตั้งแต่สี่ปีที่แล้วเลย เฮ็ดบ่เป็นจ้าบ่รู้ว่าตัดต่อไปจั่งใดบ่ฮู้อีหยังจั่งใด ถ่ายรูป คือยังว่าล่ะ YouTube เขาให้ถ่ายลายนอนเนาะจ้ะเนาะมันสิได้ภาพเต็มจอดีจังซี่แหมจ้ะเพราะว่ามันเป็น แล้วแต่จ้ะยังช่องอื่นๆจังซี่อย่างอื่นๆเขาก็แล้วแต่ถ่ายเนาะอันนี้เขาเว้าเรื่องอันของ YouTube อยู่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ การที่จะประสบความสำเร็จก็คือ อันดับแรกเลยจ้ะขยันลงคลิปวิดีโอ อย่างอันผู้เพิ่นน่ะผ่านอัน ยังเพิ่นน่ะมีผู้ติดตามแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงจังซี้ ก็ให้ลงคลิปทุกมื้อจ้ะขยันลงอดทนลง มันทุกอย่างอ่ะพี่น้องมันต้องใส่ความอดทนแล้วก็ใส่เวลาเฮาก็ต้องอันนั้นอย่างแอนมานี่ก็ เพิ่งมาอันขยันลงวางประมาณ เจ็ดแปดเดือนนี่ละจ้ะ ขยันลงขยันลงขยันลงแต่กี้ก็บ่ได้ใส่ใจบ่ได้อีหยังจังซี้แหมจ้ะถ้าเฮาบ่ขยันลงอันผู้มาเบิ่งเฮาเขาก็สิเบิ่งอีหยังแม่นบ่จ้ะเปรียบเทียบจังซี่ล่ะเขามันก็ขาดตอนจังซี่แหมล่ะบ่รู้ว่าเขาสิเข้ามาเบิ่งอีหยังแต่ว่าก็ให้ขยันนะจ้ะขยัน อดทน ลงคลิปลงได้ทุกมื้อยิ่งดีพี่น้องสองมื้อมื้อละสองคลิปก็ยังได้เลยจ้ะ YouTube นะเขาบ่ได้แอนกำหนดแต่ว่าก็อย่าลงหลายเกินไปสองถึงสามคลิปต่อมื้อจังซี่แหมจ้ะ แล้วก็ บัดนี้ แอนก็ เรื่องนี้แอนก็บ่ค่อยอยากเว้าเด้พี่น้องแต่ว่ามันก็ต้องเว้าแหมจ้ะเพราะ เอ่อสำหรับคนที่เขามาติดตามเฮาแล้ว แล้วทีนี้เฮาก็ไปติดตามเขา ติดตามเขากลับที่นี่เขาก็ยกเลิกการติดตามของเฮาเด้ ทั้งทั้งที่โตเฮาก็กลับไปติดตามเขาเด้พี่น้อง แต่ว่าเขาอะยกเลิกเฮาเองสิแหมแบบว่า มันมันบ่น่าฮักแหมพี่น้องบ่บ่พักบ่ต้องอยากบ่อยากให้พากันเฮ็ดจั่งซี้จ้ะแล้วก็ เรื่องของการแบบว่าแลก sub แลกอิหยังจั่งซี้แอนก็ บ่อยากสนับสนุนแหมพี่น้อง เพราะว่าถ้าคนเขาจะเบิ่งเฮาเขาก็เบิ่งในตัวตนของเฮาเนาะจ้ะเนาะ แบบว่าเฮาบ่ต้องไปว่าแลก sub ยิ่งอ่า มันมีแอปมันมีอิหยังหลายๆอย่างอะจ้ะอันก็บ่อยากเว้าพาดพิงแบบว่า รับจ้าง ดู จักชั่วโมงจั่งซี้แอนก็ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้อยากมักเลยจ้ะเด้อแต่แอนก็อยากจะถามไปว่าแล้ว เวลาเฮาเฮ็ด YouTube แล้วประสบความสำเร็จเนี่ย มันโดยตัวเองหรือว่าเฮาไปจ้างเขาเบิ่งจั่งซี้แหมจ้ะ มันก็สิมีเส้น บางๆอยู่เด้พี่น้อง ว่าเฮาเฮ็ดเองหรือว่าเฮาไปจ้างคนเบิ่งจั่งซี้แหมจ้ะแล้วว่า มันก็มีความภูมิใจในตัวเจ้าของ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเอง จั่งซี้แหมจ้ะก็อยากให้พี่น้องแบบ ทุกคนน่ะ ที่กำลังที่จะคิดจะเฮ็ดแล้วก็ เฮ็ดมาแล้ว หรืออาจจะปีสองปียังบ่ทันผ่านก็บ่เป็นหยังจ้ะ ขยันอดทน ลงคลิปเรื่อยๆจ้ะ ภาพเสียงเฮาปรับตกแต่งพี่น้องเฮาต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ โปรกอกโปรแกรมซุมื้อการตัดกอกตัดคลิปเขามีหลายแบบจ้ะลองไปตัดเบิงหัดเฮ็ดเบิงพี่น้องมันบ่มีผู้ใดเป็นมาแต่เกิดดอกจ้ะแม่นบ่ เฮาก็ต้องฝึกเองหัดเฮ็ดเองจ้ะเนาะ เพราะว่า บ่มีอิหยังประสบความสำเร็จ นอกจากเฮา ที่ที่แบบว่าบ่ได้ลงมือทำแหมจ้ะเฮาต้องลงมือทำก่อน มันถึงจะประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จนั้นมันอาจสิช้าหรืออาจสิเร็วก็แล้ว แต่แต่คนแต่ว่าก็อย่าอย่าหยุดพี่น้อง อดทนเอา ขยันหมั่นเพียรน่ะ ลงลงลงคลิปเฮ็ดคลิปสร้างคอนเทนต์เจ้าของให้ได้จังซี้นะ อันนี้แอนก็เพิ่งได้มาดอกแต่แอนก็ แอนอยากแชร์แหมพี่น้องตัวเนี้ย เป็นเป็นทินสำหรับอัน อันนั้นนี่แหละที่ทุกคนเนี่ย ตอนแรกที่ความรู้สึกคือแบบว่าที่ที่แอนผ่านเนี่ยจ้ะเด้อ ความรู้สึกมันบ่แม่นว่า มันข้ามความที่แบบว่าเฮารอคอยมาโดนแล้วแหมพี่น้องเพราะว่าแอนก็ถามโอ้ยคือนานได้แท้ผู้ติดตามคือน้อยแท้ผู้อันชั่วโมงก็ยังบ่ได้จังซี่นะ เฮารอคอยตรงนั้นมาจนแบบว่ามีความรู้สึกว่า <laughs> ได้ตอนใดก็ได้ตอนนั้น ก็คือว่าเฮามีหน้าที่แค่เฮ็ดคลิปไปเฮ็ดคลิปลงเฮ็ดคลิปลงเฮ็ดคลิปลงจังซี่นะจ๊ะ ก็เลยแบบเมื่อที่อันอันเขาอัน Google เนี่ย เขาส่งอีเมลมา บอกเฮาว่า คุณได้ผ่านเกณฑ์ของ YouTube แล้ว ผู้ติดตาม เอ่อ หนึ่งพัน คน ชั่วโมงครบแล้ว สี่พัน จังซี่แม่จ้ะแต่บัดนี้แอนมันตกใจอ้าว ผ่านแล้วติผ่านแล้วเพิ่นที่สิดีจ้ะเด้บัดนี้ยังมาคิดว่าเด้เอ้า แล้วสิเฮ็ดคลิปจังไดพัฒนาคลิปไปจังไดจังซี่เด้พี่น้อง มันตกใจมันตื่นไปจังซั่นเด้มัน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 เป็นสิ่งที่เฮารอคอยมาโดนจังซี่แหมมันก็เลยข้ามขั้นที่แบบว่าดีใจแล้วกลับเป็นแบบว่าเอ้าเฮาสิเฮ็ดคลิปจังไดให้คนเบิ่งเฮาเฮาสิคิดจังไดตัดต่อจังไดเฮ็ดจังไดจังซี่แหมจ้ะ ก็ อย่าละความพยายามพี่น้อง ลงมือทำเด้อจ้ะเด้อลงมือทำเฮ็ดคลิปลง แอนก็อยากฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ อันคำเว้าคำจาใดบ่ถูกอันต้องบ่ถูกใจก็ ขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะบ่ยากหรอกจ้ะตรงนี้ขยันหมั่นเพียรเด้อพี่น้องเด้อขยันลง แรกๆอ่ะลงเลยจ้ะมื้อละคลิปสองคลิปได้จ้ะเด้อแอนมาให้กำลังใจทุกๆคนที่ ทำ YouTube อะจ้ะเพราะว่าแอนก็บ่แม่น เฮาบ่เฮาเป็นบุคคลธรรมดาแหมพี่น้องเฮาเป็นบุคคลธรรมดา แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดมาได้แล้วเฮาผ่านเฮาผ่านด้วยตัวของเฮาเองที่เฮาลง YouTube แล้วแอนก็ ขอบคุณอัน ผู้ติดตามทุกๆคนนะจ้ะเด้อ อยากให้แอนเฮ็ดคลิปหยังวิดีโอหยังกะ ที่แบบว่าบ่มันบ่เบียดเบียนผู้อื่นจังซี่หลายๆจังซี่นะแอนก็สามารถเฮ็ดได้ให้ได้แอนก็จะเฮ็ดลงมาชมเด้อพี่น้องเด้อแต่แอนก็จะเน้นเป็นแบบการใช้ชีวิตในต่างแดนนะจ้ะของแม่บ้านจ้ะ กินปลูกผักเก็บเห็ดจ้ะนี่ล่ะจ้ะเป็นชีวิตที่แบบว่าเฮ็ดกับคงเฮ็ดกับข้าวจ้ะสูตรได้แซ่บแอนก็สิเฮ็ดคลิปลงให้จังซี่แม่จ้ะ อย่าอย่าท้อเด้อพี่น้องเด้อ ขยันแล้วก็หมั่นเพียรอดทนเอาจ้ะขยันลงคลิปจ้ะเชียงสักมื้อน่ะ มันก็ต้องได้ถ้าเฮาขยันเด้ถ้าเฮาขยันแล้วก็เฮาอดทนนะจ้ะเนาะ แอนก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะมันมัน มันบ่ยากดอกขอแต่ว่าเฮา ลงมือทำเด้อจ้ะลงมือทำเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจทุกๆคนจ้ะ เด้อแอนฝากกด ติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ทั้งติดตามกับ Subscribe เนี่ยมันก็เป็นภาษาอันมันก็คือกันแหละล่ะติดตาม แต่ว่าเฮาก็สิเว้าเป็นภาษาอังกฤษ Subscribe ภาษาไทยก็ติดตามจังซี่แหมมัน มันคล้องกันแล้ว <laughs> อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออดทนขยันพยายามเด้อจ้าเด้อแอนเป็นกำลังใจให้จ้าทุกๆคนนั่นแหละ เนาะจ้าเนาะเฮาเฮ็ดเองเฮ็ดเองภูมิใจเจ้าของเองเด้อพี่น้องเด้อ ไปละจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า